โรงพยาบาลสนามปวดหัว โพสต์เตือนญาติ อย่าเอาใบกระท่อม ยาเส้น มาฝากผู้ป่วยโควิด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชว่า เพจของโรงพยาบาลพระพรหมได้เผยแพร่ภาพของที่ญาตินำมาเยี่ยมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลพระพรหม มีทั้งยาเส้นและใบกระท่อม โดยเพจโรงพยาบาลได้ประกาศให้ผู้ที่เป็นเจ้าของมารับคืนไปอย่างเร่งด่วน เนื่องจากเป็นสิ่งของต้องห้าม ไม่สามารถฝากเยี่ยมผู้ป่วยโควิดได้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพรหมยังระบุว่า นอกจากนั้นทุกวันจะมีผู้ที่มีจิตอาสาทยอยนำสิ่งของจำนวนมากมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ แพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เป็นภาพที่น่ารัก อบอวลไปด้วยความมีน้ำใจ ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในระบบของวอร์ดผู้ป่วยโควิด มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่